อันนี้อธิบายในอีกมุมหนึ่งแล้วกันให้มันดูสนุกขึ้น หรือตอนเรียนมาบางท่านอาจจะไม่รู้จะไป apply ยังไง ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการ apply กับการทำงานจริงนะครับ แน่นอนนะครับการที่คอมพิวเตอร์ต้นทางจะส่งข้อมูลไปที่ device ปลายทางได้ ถ้าไม่มีวิธีตกลงการทำงานร่วมกัน ไม่มีมาตรฐานส่งไปปลายทางอาจจะ รับไม่ครบ รับไม่ถูก อ่านไม่ออก อ่านไม่รู้เรื่อง เราก็เลยต้องมีการตกลงวิธีการทำงานร่วมกัน เราจะเรียกว่าโปรโตคอลก็ได้นะครับพวกนี้ ไปครับรูปแบบการเชื่อมต่อมี 2 คำนะคำแรกคือ physical topology คำที่ 2 คือ logical topology นะครับ ทีนี้พอได้ยินคำว่า topology ปุ๊บ รูปแบบการเชื่อมต่อนะครับของอุปกรณ์ network นะครับ มีรูปแบบไหนบ้าง แบบแรกครับ bus คือทุก device เนี่ยมาแชร์ circuit ในการรับส่งข้อมูลหรือ bus lane เส้นเดียวกัน ตัวอย่างของอุปกรณ์พวกนี้ก็คือพวก hub นะครับ บางระบบนะครับ เวลาเชื่อมต่อต้องเชื่อมต่อกันเป็นอะไรครับ เป็นพวก ring นะเป็นวงกลม พวกนี้ในอดีตก็เช่นอะไรครับ token ring ของ Ethernet ปัจจุบันก็เป็นพวกโครงข่ายไฟเบอร์บางเทคโนโลยีนะ FDDI FDDI นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ topology ที่นิยมกันก็จะเป็นพวก star เอาสวิตช์มาต่อกระจายต่อเพิ่มก็ได้ กระจายต่อเพิ่มก็ได้นะครับ มันก็เลยพัฒนาเป็นโครงข่ายที่เรียกว่า mesh mesh หมายความว่า any to any ก็ได้ แต่ถ้าเกิด any to any จริงๆ เนี่ย มีลิงก์ทุกลิงก์ไปยังทุก device จริงๆ เนี่ย เราจะเรียกว่า fully mesh มากกว่า Network diagram นะครับ จำเป็นต้องมีเลยนะ มีประโยชน์มากๆ หนึ่งในนั้นก็คือนะครับใช้ troubleshoot ได้ คล้ายๆกับถ้าเกิดคุณไปทำงานบริษัทใหม่ แล้วมีปัญหาแต่เขาไม่มี Network Diagram ให้ ฆ่ากันให้ตายดีกว่าเนาะ โอ้โห ต้องมานั่งดูนั่งไล่สายใหม่ นะครับ Network Diagram ที่ดีนะครับ ควรจะลงรายละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เช่นนะครับ อาจจะโน้ตไว้ว่าเป็นอุปกรณ์ประเภทอะไร ต่อกันที่พอร์ตไหน Network Number อะไร และสุดท้ายของหน้านี้นะครับ Network Diagram ที่ดีนะ ควรจะใช้ไอคอนให้เป็นมาตรฐาน เราดูเรารู้ว่าคืออะไร เพื่อนดูเพื่อนรู้ว่าคืออะไร อย่างเช่น firewall ก็เป็นกำแพงไฟ ไอคอนมาตรฐานตรงนี้นะครับ โหลดจากเว็บไซต์ Cisco ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด เราพูดถึงแอปที่ User ใช้ เขาจะแบ่งเป็นแบบ Batch แบบ Interactive กับแบบ Real Time แบบ Batch ไฮไลท์นะ keyword ก็คือเวลาทำงานเนี่ย มนุษย์ไม่ต้องยุ่งกับมัน สั่งครั้งเดียวพอ กับพวก interactive นะมนุษย์ต้องคอยสั่งงานเครื่องเป็นระยะระยะ human to machine เช่นพวกระบบ query ข้อมูลจาก database งั้นถ้าเทียบ 2 แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก batch นะ คุณต้องเน้นอะไรครับ bandwidth แต่ไม่ critical นะ คือ bandwidth เยอะก็ทำงานเร็ว แต่ bandwidth น้อยก็ทำงานช้าไม่ซีเรียส แต่พอเป็น interactive ครับ response time สำคัญนะครับ bandwidth เยอะก็ดี แต่ก็ไม่ซีเรียสเหมือนเดิม ลองนึกภาพ response time ครับ โทรไปถามข้อมูล call center เจ้าแรก รอสักครู่นะคะ1 นาทีผ่านไปค่อยมาตอบ กับอีกเจ้าหนึ่งครับ รอสักครู่นะคะ5 นาทีผ่านไปค่อยมาตอบ happy ไหมครับ happy แล้วเพราะฉะนั้น response time สำคัญกว่านะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็น real time ครับ เป็นมนุษย์คุยกับมนุษย์ครับ พวกนี้นะ เน้น delay คือพวก voice นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Cisco บอกทางขวาสุดสำคัญสุด อันนี้รองลงมาและอันนี้ไว้ทีหลังโอเคไหมครับ